ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย การสอบนักธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง ปัจจุบันนั้นอยู่ในขั้น น่าจะเกือบสุดท้ายคือ ดำเนินการ ในการตรวจธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นเอกที่วัด บวรนิเวศ นักธรรมชั้นโทที่วัดสุทัศน์ นักธรรมชั้นตรีแล้วแต่เจ้าคณะภาค จะนำไปตรวจสอบ ในภาคณที่ไหน ภาคแปด จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดบึงกาฬ ภาคแปดนั้นนำไปตรวจ ที่วัด นู้นพระธาตุเชิงชุม โดยการนำของท่านเจ้าคุณพระราชวชิราธร เอื้อเฟื้อสถานที่ตรวจธรรมสนามหลวง เจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดทั้งหกจังหวัดมารวมตรวจที่นั่น วันนี้เป็นวันเข้าฝึก และตรวจธรรมศึกษา ชั้นตรี ไม่ว่าจะเป็น กระทู้ ตรวจธรรมศึกษาชั้นตรีกระทู้ วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมตรวจที่ วัดพระธาตุเชิงชุม นักธรรมชั้นตรี วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาธรรมะวิชาพุทธวิชาวินัย ตรวจที่วัดพระธาตุเชิงชุม โดยอารัธนา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ดี รองเจ้าคณะจังหวัดก็ดี เจ้าคณะ เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล และครูสอนปริธรรม ที่มีความรู้ความสามารถตั้งแต่เปรียญธรรมสามประโยคขึ้นไป ช่วยงานการพระศาสนาเกี่ยวเรื่องการศึกษา มาเป็นกรรมการในการตรวจดังกล่าวแล้ว ขออนุโมทนาท่านเจ้าคุณพระราชวชิราธร เจ้าคณะจังหวัด สกลนคร ท่านเจ้าคุณพระ เทพสิทธิโสพลเจ้าวาด เจ้าอาวาส วัดพระธาตุเชิงชุมและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด ที่เป็นหลักเป็นประธานดังกล่าว ในการตรวจธรรมสนามหลวงดังกล่าวนี้ ขอบุญกุศลจงมาเกิดมี กับ คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ทุกท่านด้วยเทอญ